เคยเรียนพิเศษไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
เคยค่ะ
ไม่ครับ
เคยค่ะ เคยค่ะ
เรียนวิชาอะไรบ้างคะ
เรียนอังกฤษค่ะ
คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ
เคมีกับคณิตศาสตร์ครับ
ฟิสิกส์กับเคมี
เคมีแล้วก็คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ชีวะ เคมี คณิตศาสตร์ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ในปัจจุบันการเรียนกวดวิชาได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างกว้างขวางในระบบการศึกษาของประเทศไทย ซึ่งความคิดเห็นของนักเรียนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามที่ให้ความสำคัญกับการเรียนกวดวิชา โดยให้เหตุผลว่าการกวดวิชาทำให้สามารถสอบเข้าในระดับอุดมศึกษาของสถาบันที่มีชื่อเสียงได้
เข้าคณะอะไรคะ
เข้าวิศวะครับ
เศรษฐศาสตร์กับนิเทศศาสตร์ครับ
เข้านิติศาสตร์ค่ะ
อยากเข้าวิศวะปิโตรเลียมของมหาวิทยาลัยจุฬา
เรียนพิเศษนี่มันจะมีจุดที่แตกต่าง แล้วก็เหมือนกับมีอะไรที่พิเศษมากกว่าเรียนในห้อง ไม่เชิงว่าพิเศษกว่าหรอก แต่ว่า มันจะมีเหมือนทริคอะค่ะ ให้เข้าใจง่าย แต่ที่โรงเรียนเขาจะสอนเหมือนกับว่า ให้มาทีละขั้นทีละขั้น ว่าก่อนจะมาเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวไหนก่อน เดี๋ยวนี้มันการแข่งขันมันก็สูงอะค่ะ เวลามันก็น้อยจำนวนข้อสอบมันก็เยอะยากด้วย คนเก่งกว่าเราก็มีตั้งเยอะ
สังคมไทยในปัจจุบันมีการแข่งขันกันสูง ยิ่งมีการเน้นย้ำด้วยการสอบ โดยอาศัยความจำเป็นหลักแล้ว เด็กก็ต้องท่องจำเพียงอย่างเดียว ไม่ทำความเข้าใจในเนื้อหาของวิชานั้น จึงทำให้เด็กเลือกที่จะหันมาสนใจในการเรียนกวดวิชากันมากขึ้น
ข้อสอบออกมาก็ส่วนใหญ่เป็นความจำหรือแม้แต่ข้อสอบเป็นคิดวิเคราะห์ แต่เป็นคิดวิเคราะห์ที่ผ่านการท่องมาแล้ว เราไปเอาข้อสอบมาท่องให้เด็กไทยท่องจำ วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเอาท่องสูตรเข้าไป แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงในนี้เข้าไป ถึงแม้ข้อสอบเป็นออกโจทย์ยากๆแต่เด็กมันก็จำตอนติวกันไงฮะ
จากข้อมูลวิจัยธนาคารกสิกรไทย ประมาณมูลค่าตลาดธุรกิจกวดวิชา ในปี พ.ศ. 2556 ไว้ประมาณ 7,160 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2555 ที่มีมูลค่าประมาณ 7,000 ล้านบาท และจะเติบโตไปสู่ 8,189 ล้านบาท ในปี พ.ศ. 2558 หรือเติบโตโดยเฉลี่ยร้อยละ 5.4 ต่อปี โดยคาดว่าจะมีปัจจัยหนุนมาจากการเพิ่มราคาต่อหลักสูตร และจำนวนนักเรียนที่เรียนกวดวิชาที่มีผลมาจากอัตราการแข่งขันสอบเข้ามหาวิทยาลัยมากขึ้น
ระบบของเราใช้ระบบ สอบเข้ามหาวิทยาลัยใช้ข้อสอบเท่านั้น นะหรือส่วนใหญ่ใช้ข้อสอบเนี่ยดังนั้นผู้ปกครอง จึงพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ลูกบุตรหลานเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้
ก็คุ้มนะคะคุ้มเพราะว่าหนึ่งทำให้เขามีความรับผิดชอบนะคะก็จะกระตือรือร้นขึ้น แล้วเวลาเขาสอบอะไรเขาก็บอกว่ามันก็ช่วยได้เยอะ
ปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจกวดวิชาได้รับความนิยม เป็นเพราะมาตรฐานการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนกันในแต่ละโรงเรียน และยังต้องมาเจอกับการทำข้อสอบที่เหมือนกัน ทำให้นักเรียนบางส่วนทำข้อสอบไม่ได้ การกวดวิชาจึงเข้ามามีบทบาทในตรงนี้
ในเมื่อกวดวิชาเนี่ยทำให้เขามีโอกาสไง ทำให้เขามีโอกาสสอบเข้ามหาวิทยาลัย ระบบการสอบไปใช้ข้อสอบอย่างเดียวตรงนี้ ก็แน่นอนถ้าจะแก้คือระบบการสอบนี้ไม่ต้องมีครับใช้ standard ครับ ประเทศไทยต้องช่วยกันสร้าง standard เรื่องของการเรียนการสอน standard เรื่องของสื่อวัสดุอุปกรณ์ standard เรื่องของข้อสอบทุกอย่าง แล้วเอาคะแนนสะสมมาเอาคะแนนตรงนี้เนี่ยไปยื่นกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
ถึงแม้ว่าสถาบันกวดวิชาของประเทศไทยจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่จากการรายงานขีดความสามารถในการแข่งขันด้านคุณภาพ World Economic Forum หรือ WEF ปรากฏว่าคุณภาพทางการศึกษาของไทยอยู่ในอันดับที่ 8 รั้งท้ายจากกลุ่มประเทศอาเซียน น้อยกว่ากัมพูชาที่อยู่ในอันดับที่ 6 และเวียดนามที่อยู่ในอันดับที่ 7 นั้นชี้ให้เห็นว่าการเติบโตของธุรกิจกวดวิชาก็เป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งของปัญหาในด้านการศึกษาในประเทศไทย